หนุ่มต้อลวันธงชัยชวนหวานใจตัวจริงการ์ตูนอินทิรา มาสวมบทนางเอกมิวสิกวิดีโอซิงเกิลล่าสุดของตัวเอง พร้อมเผยถึงความรักที่ลงตัว ว่าแม้ต่างคนต่างจะมีธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้ว แต่ก็วางแผนไว้ว่าในอนาคตจะขอลงขันร่วมหุ้นทำธุรกิจด้วยกันค่ะ
โหอันนี้เขาเจ้าแม่โปรเจกต์เยอะมากครับ อีกปีปีนี้ไม่รู้มันจะมีอะไรออกมาอีกบ้างครับก็
คิดไปเรื่อยๆอะค่ะ คิดไปเรื่อยๆตอนนี้พอครีมชาเม่เริ่มอยู่ตัวตัวก็มาทำอาหารเสริมทำพวกคอลลาเจนเดี๋ยวจะมีเรื่อง
มีร้านอาหารอีกนะ
ลดน้ำหนักออกมา กลางปีน่าจะมีเรื่องพวกร้านอาหารอะไรเงี้ยก็ชวนชวนนะคะเขาสนใจธุรกิจไหนคือก็
ครับ
แจมกันได้หมดเลย
คือเงินก็อยากได้นะ <laughs> แต่เราก็อยากจะไม่ได้แบบว่าเฮ้ยก็อยากจะมีส่วนที่เราโอเคเป็นธุรกิจที่เรารู้สึกชอบอะไรเงี้ย
ใช่มันต้องใจรัก
ให้ให้เราไปร่วมทำธุรกิจทำเล็บอะไรเงี้ยมันก็อาจจะไม่ใช่ มันก็คงจะเป็นอะไรที่แบบเออเรามีไอเดียที่เราสามารถแชร์เขาได้ด้วย
ส่วนเรื่องเงินเงินทองทองที่พอทำธุรกิจด้วยกันแล้วทำให้คู่รักหลายคู่ต้องผิดใจกัน ทั้งคู่ก็ไม่กลัวนะคะ พร้อมเอ่ยปากแยกเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวออกได้อยู่แล้วละค่ะ